ได้เลิกแล้วมือไม้วันเพ็ญ เดือนเจ็ดเพลงให้มาห้องมาเก่า พวกพี่น้องมามวนนำกัน มีสุขสันต์สำรวยสวยยิ่ง ตุ้มปิดปิงตุ้มติงเสียงกลอง เป็นพัดลองทำนองนาปรา สิได้ มาวาดแบบหน้าตาศิลป์ เจ้าได้ยิน กันยังแนวไป
สร้างสรรค์และก็สนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟของชาวพนมไพรนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทั้งพ่อใหญ่เพิ่มทั้งเจษฎาพรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับวันนี้ ก็คงจะได้ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของเราทุกๆปีไปนะครับ
ขอบูสาวงามผู้ถือป้ายครับ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเจษฎาพรอินบอลครับผม
สาวงามผู้ถือป้ายให้เกียรติถือป้ายเกษดากรอินมอนเป็นนางสาวดวงฤทัยโพสีครับอายุสิบแปดปี อยู่ที่ตำบลนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักห้าสิบแปดกิโลกรัมเจ้าของสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบเก้าและสามสิบหกนะครับขอเสียงอีกสักครั้งสำหรับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติปรบมือให้กำลังแรงใจคณะเกษตรกรอิฐมอนครับขอบคุณมากครับ
เท่าเท่าที่ฟังพิธีกรบอกประวัติของผู้ถือป้าย ผมฟังแล้วมาจากจังหวัดอุดรเมื่อกี้นี้ อันนี้มาจากมหาสารคามใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าภาคอีสานนี่ มาร่วมประเพณีบุญบั้งไฟของพนมไพรทุกแทบทุกจังหวัดเลยนะครับต้อง ต้องน่าภูมิใจดีใจเลยที่พนมไพรของเราต้อนรับพี่น้องต่างจังหวัดมากๆเลยครับ
สำหรับขบวน ฟ้อนรำของคณะเจษฎากรอิฐมอญใช้นางรำทั้งหมด สี่สิบ คนนะครับ ผู้ที่ดีไซน์ออกแบบท่ารำในวันนี้นายทวินสิงห์ทอง ดนตรีประกอบก็เป็นกลองยาวเสียงพิณเสียงแคน ดนตรีพื้นบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ ท่ารำที่ใช้แสดงในวันนี้ มีสอดสร้อยมาลาท่าไหว้ครูแหวกม่านเข้าหอทวยเทพท่าปะแป้ง บัวผุบบัวบานท่าแผงสอนเสื้อเสือขึ้นภูและสามเก้าครับสำหรับเกษฎากรอิฐมอญในวันนี้ ก็ยังร่วมสืบสานงานประเพณีบูชาพระมหาธาตุสำหรับประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวพนมไพรเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มาแบบจังหวะช้าๆเนิบๆนะครับตามสไตล์ของเกษฎากรอิฐมอญ รวมทำนองจังหวะการร่ายรำเข้ากับเสียงกลองยาวเสียงพิณเสียงแคนครับ
พี่น้องครับ พี่น้องชมการฟ้อนรำของคณะขบวนต่างๆยังไม่เป็นที่พอใจ ยังไม่เป็นที่จุใจในวันชมวันนี้ ท่านไปชมได้อีกนะครับที่จุดหนึ่งที่ จุดสุดท้ายที่องค์มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ จุดนั้นจะเป็นจุดสุดท้าย ที่ขบวนรำทุกขบวนต้อง แสดงและก็ไล่รำให้ท่านได้ ชมอย่างจุใจเลยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาท่าวัดกลางนะครับ ห่างจากที่นี่ไปประมาณ สองกิโลนะครับ ถ้ามีรถสะดวกก็เดินทางรถยนต์ก็ได้หรือท่านจะเดินเลาะไปตามตลาดสดของเราก็ไปถึงนะครับก็เรียนให้พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด ที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ สำหรับพี่น้องชาวพนมไพรที่รู้จักข้อมูลดีก็ คงจะแนะนำแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างจังหวัด ให้ไปเยี่ยมไปชมนะครับเราเป็นเจ้าภาพที่ดีอ่านร่วมกันนะครับวันนี้ ประเพณีของเรานะครับวันนี้ได้รับการถ่ายทอด ให้ผู้ชมหลายๆส่วนของโลกได้รับชมกัน ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ประเทศลาวเขมรกัมพูชานะครับ แล้วก็เอเชียทั้งเอเชีย บางบางประเทศนะครับแล้วก็ทั่วโลก ก็ได้รับชม สิ่งที่ดีงามประเพณีของเรานะครับโดยการส่งคลิปไปให้ ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศได้ดูกัน ก็เป็นที่น่าชื่นชมและก็ยินดีที่ ชาวต่างประเทศนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม ท่านได้ดูและก็ได้ส่ง ข้อมูลไปยังประเทศของท่านเพื่อจะเผยแพร่ประเพณีดีงามของประเทศเรานะครับก็ เมืองพนมไพร ก็ถือว่าสุดยอดของการจัดประเพณีบุญบั้งไฟครับ
ครับสำหรับถ้า พี่น้องที่อยู่ชาวต่างประเทศนะครับตอนนี้ ส่ง การตอบรับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บอกว่ากำลังชมการถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก นะบอกว่าขึ้นฮอดบ้านลาย นะจากประเทศญี่ปุ่นครับตบมือให้พี่น้องทั้งประเทศญี่ปุ่นนะครับกำลังเบิ่งเขาอยู่ตอนนี้ครับเออส่งข่าวมาบอกแล้วนะครับผ่าน เฟซบุ๊ก ของ บุญแต่งป้องกับไทยหนุ่มกับไทยนะครับเพิ่นบอกว่าโอ้ยขึ้นฮอดบ้านได้จากเมียบ้านได้ไอ้เพิ่นว่า
ครับผม
<laughs>
เว้าละคือเว้าเล่นเนาะแต่เป็นความจริงครับพี่น้องครับ นะครับ การแสดงของขบวนฟ้อนคณะนี้เจษฎากรอิฐมอนเริ่มต้นธรรมดา แต่ว่าการแสดง ไปนานๆนี่เป็นศิลปะการแสดงของนางรำที่หน่วยนาฏนะครับ เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดา ช็อตต่อไปครับ มองสิริมวลมองสิริยอดพี่น้องครับ ทีมงาน เจษฎากรอิฐมอนนะครับ กองยาวนี่โอ้ยเต็มทีเลยทีเดียว
เสียงกลองยาวกับเสียงพิณจากอีงางลอยฟ้าทางหนองหอยซิตี้ยโสธร ส่งความบันเทิงความสำราญใจให้กับนางรำเจษฎากรอิฐมอญในวันนี้ สร้างความสบายใจความสนุกสนานให้กับพี่น้องบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่มาชมงาน ไม่ผิดหวังครับสำหรับบุญบั้งไฟพนมไพรปีนี้ครับ ขอบคุณทีมงานเจษฎากรอิฐมอญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้ให้เกิดขึ้นได้
คุณคุณผมดูแล้วการแต่งกายเหมือนกับสาวผู้ไทยนะ <laughs> หนึ่งเอามาจากนครพนมหรือศรีกาฬสินธุ์แต่งตัวได้สวยมากน่ารักทุกคน <laughs> น่ารักมากเลยอีกไม่กี่ขบวนแล้วพี่น้องที่อยู่โครงการตรงนี้อยู่หน้ากองอำนวยการตรงนี้แล้วขณะนี้ที่เข้า บริเวณ หน้าวัดกลางตรงนี้คงเข้าเยอะแล้วเราเหลือนี่ขบวนสุดท้ายส่งท้ายอีกประมาณสองขบวนก็จบแล้ว เป็นหน้าที่พวกผมและคณะที่เราชอบตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ ไปยังท่านผอ.เสรีพนมสอนครับ มีพี่น้องมารอพบอยู่ที่บ้านครับ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วกลับบ้านด่วนครับ <laughs> พี่น้องไม่ได้กินเข่าวซะเนี่ยเมื่อเช้าคือประชาสัมพันธ์มาพี่กับปุ่นเศร้าพี่
พี่น้องมาจาก
ลูกเต๋าอยู่ทางไหนลูกเต๋าเนี่ยกับปุ่นเศร้าเบิดเราบอก
อัด อัดมันมาจากใจมาจากไกลบ่
มาจากทางไกลมาจากทางชลบุรี
ไปเดี๋ยวพอเสรีพี่น้องจะมาตอนนี้ท่านเป็นตำแหน่งของรองประธานจัดการเรื่องของฝ่ายที่ไว้นะท่านยังอยู่ด้วยยังกำลังใจอยู่ขอบคุณมากครับ
ประชาสัมพันธ์ว่าพอเสรียังออกจากเวทีกลางไม่ได้ครับ พี่น้อง หิวเข่ากระตายอยู่หันละเด้อ ไก่ลาดเขามันไก่ไก่ลาดเขาแกงมากกันสิว่าห้องท้องแน่ที่บ่
ก็ก็มีนะพ่อพี่พบ ที่หมู่สามนะครับมีข้าวปุ้นซาวฟรีน้ำฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยลูกโดยลูกเต๋าเลยที่เซ็นเตอร์
แม่น
จัดให้
แม่นี่หลีบ่อายหรือตัวเล่นให้ซากัน
ครับ ของจริงครับของจริง ของจริงครับมีพี่น้องจากอำเภอหนองอีโพนทราย แล้วก็สุวรรณภูมิมา ทานอาหารที่นั่นนะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปให้พี่น้องฟัง ที่เปิดเครื่องรับฟังทางสถานีวิทยุชุมชนหมู่สามนะครับที่ขอบคุณเฝ้าขอบคุณเศร้าพี่
ครับ หมู่หมู่สามมีข้าวปุ้นซาวฟรีแล้วก็มีเกียรติสดาพรอิฐมอน
เพราะมีเจษฎากรอินทร์
ร่วมเวทีบุญบั้งไฟด้วยครับ
จบจากเวทีนี้ผมจะไปกินกับบนเศร้า นะครับ
ผมบ่กินแต่ผมอิ่มแล้วผมห่ออะไรบ่ พี่น้องครับท่านผู้ชมครับผมนำเรียนครั้งหนึ่งแล้วว่า ทุกคณะที่ทำการแสดงนี่พี่น้องอาจจะแปลกใจทำไมทุกคณะสวยจัง ผมนำเรียนแล้วบอกว่า เขาเฟ้นคนสวยมาช่วยมาแข่งขันมีแต่นักศิลป์ล้วนๆนะครับ ทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดสารคามเพราะนั้นความสวยนี่ ลีลาการแสดงนี่ไม่ต้องพูดถึง พวกผมอยู่ตรงนี้ เชียร์เชียร์เชียร์และกำลังใจกรรมการผู้ตัดสินที่กรรมการหลักผู้ มีโอกาสตัดสินนิดหนึ่งนะครับอันนี้ความรู้สึกที่แต่ละคนให้แก่พี่น้องทราบครับ
ขอให้กำลังใจ นางรำทุกคน นะครับกองยาวอิงอ่างลอยฟ้าวันนี้ พวกเธอ ได้แสดงออก ให้เห็นว่าเธอมีศิลปะในการไล่รำ นะครับตามศิลปะโบราณอีสาน เอาเข้าไปลูกละ ลำดับที่เท่าใดกระซามหัวมันเถาะ ท่านนายกทินกรพันประโคตรรางวัลชมเชย เพิ่นว่าให้สองหมื่นว่าสันว่า เอาลูกละเอา เออ
ก็น่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับเจษฎาภรณ์อินทร์มอญ ที่ได้มาสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟของพนมไพร ด้วยแรงด้วยศรัทธาที่มีกับองค์พระมหาธาตุต่างๆจึงเป็นแรงดลบันดาลใจ ให้เจษฎาภรณ์อินทร์มอญส่งคณะฟ้อนรำแล้วก็ส่งบั้งไฟเข้าประกวด ก็ขอให้บารมีของ องค์พระธาตุวัดกลาง ได้คุ้มครองปกป้องรักษาให้กิจการของเจษฎาภรณ์อินทร์มอญจงเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ ทุกคณะด้วยนะครับทุกคณะด้วยนะครับ บอแมนทุกคณะฮอดพ่อแม่พี่น้องมาชมอยู่นี่แหละ กลับไปบ้านวันนี้วันที่เก้าวันที่สิบหกก็ให้โชคดีสุขคนนะคนเด้อ แต่ว่าแล้ววันที่หนึ่งนั่น มาตกอยู่จังหวัดเหลืออีกหลายหลายครั้งหลายคราวแล้ว นะครับ บอกคนว่าจักเทือหรอพวกนี้เป็นสิบสิบเดือนแล้วเนี่ย
ตาจะออกแล้วแล้ววันที่สองตา
ตบมือให้เพิ่นใช่ไหมพี่น้อง
ขอบคุณเสียงปรบมือกับกำลังใจจากคณะ
อย่างที่ท่านผอ.เสรีพูดเมื่อกี้นี้ ขออำนาจแห่ง อานุภาพขององค์พระธาตุพระธรรมกระดงเวทจงดลบันดาล
ขยับเลยครับขยับเลยครับ
ให้คณะเกษดาภรณ์อิฐมอนจงประสบ
ขยับเลยครับขยับเลยครับถ้าพร้อมแล้วขยับเลยครับ
จงประสบความสุขความเจริญ นะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ สำหรับ ผู้มีความประสงค์ดีบอกว่า ขณะแสดงนี้ไม่อยากจะให้ พิธีกรบรรยายอะไรมากเพราะว่าเสียงลำไม่ ไม่ได้ยินนะครับก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เราก็จะพยายามที่จะ ไม่ใช้เสียงแต่บางครั้งถ้าเงียบไปทางเราถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุ ทางพี่น้องชาวที่อยู่ทางบ้าน ไม่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก็ก็รู้สึกอึกอักเหมือนกันนะครับก็ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทางนี้ได้รับทราบด้วยว่า เราเราเอาใจทั้งสองฝ่ายทั้งที่อยู่ที่นี่ แล้วก็อยู่ที่ทางบ้านนะครับ ถ้าอยู่ทางนี้พูดบ่อย ก็บอกว่ามันขัดจังหวะไม่ได้ยินอะไรนะ แต่ว่าถ้าทางบ้านหายเงียบไปหรือว่าสถานีมันมันเสียมันใช้ไม่ได้ก็ ต้องขออภัยเลยครับยังไงก็ก็ก็ช่วยช่วยเอาใจกันก็แล้วกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็ขอทำความเข้าใจตามนี้นะครับ ทางพี่น้องที่อยู่ที่นี่ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับ เราพยายามที่จะสร้างสรรค์ความสุขให้กับพี่น้อง ทั้งทางบ้านทั้งทางที่นี่ ได้ รับความสุขอย่างเต็มที่สิ่งใดที่มันผิดพลาดไม่ถูกอกถูกใจก็ต้องขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้แล้วก็ข้อเสนอแนะที่ท่านเสนอมาเราก็ยินดีที่จะ รับฟังและก็นำไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกอกถูกใจของทุกๆฝ่ายครับผม
โอ้ พวกก่อนเฮา นะโม นะไม พระไตรยอดแก้ว หลานใบแล้วคุณแก้วทั้งสาม ไหว งามงามมาสีไตรแก้ว ได้หลุดแล้วไม้วันเพ็ญ เดือนเจ็ดเพลงให้มาห้องมาเก่า